ช่วงแรกของรายการนะครับ เรามาพูดคุยกันครับ เรื่องของโครงการโขนเยาวชนไทยไปแอฟริกานะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรครับ พูดคุยกับดรอภิชาติสุดแสวง กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ราชอาณาจักรเลโซโทครับ ตอนนี้ประจำประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทรงพลครับคุณพิริยาพรครับและผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะ ท่านคะสำหรับที่มาของโครงการโขนเยาวชนไทยไปแอฟริกาค่ะ โครงการนี้มีรายละเอียดมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับโดย เริ่มต้นนะครับคือประเทศไทยกับประเทศเลโซโทเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมานานนะครับ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ในทุกระดับด้วยครับคือตั้งแต่ระดับราชวงศ์นะครับระดับรัฐบาลข้าราชการตลอดจนประชาชนทั่วไปนะครับ โดยสมเด็จพระราชาธิบดีเลสีที่สามแห่งราชอาณาจักรเลโซโทเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ของเลโซโทเนี่ยได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยมาร่วมงาน พระราชพิธีต่างๆนะครับและก็ส่วนพระองค์หลายครั้งครับ ครั้งที่สำคัญเนี่ยนะครับคือครั้งแรกเนี่ยได้เสด็จพระราชดำเนินมาพร้อมกับ สมเด็จพระราชินีมาเซเนตเซเอโซนะครับเข้าร่วมงานฉลองสิริสมบัติครบหกสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับถ้าเกิดว่าจำกันได้นะครับก็จะมีรูป ยาวๆที่พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ทรงฉายที่พระนั่งอนันตสมาคมนะครับ
อ๋อค่ะ
ในนั้นเนี่ยก็ครับก็จะมีพระมหากษัตริย์ผิวสีอยู่สองพระองค์นะครับ
ครับ
พระองค์หนึ่งหนึ่งก็คือสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเลโซโทอีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเอสวาตินีหรือสวาซีแลนด์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านก็เป็นกษัตริย์พระองค์แรกๆนะครับของโลกนะครับที่เสด็จมาประเทศไทยที่มาถวายสักการะพระบรมศพและวางพวงมาลาหน้าพระบรมโกศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็ได้ได้เสด็จมากับสมเด็จพระราชินีมาเซเนตเซเอโซอีกครั้งหนึ่งนะครับมาร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งท่านเป็นกษัตริย์หนึ่งในสามพระองค์ของโลกเท่านั้นนะครับที่เสด็จมาร่วมงานนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้เสด็จพระองค์นะครับได้ได้เสด็จมาส่วนพระองค์นะครับได้เสด็จมาพร้อมกับสมเด็จพระราชินีนะครับมาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพของหม่อมราชวงศ์กิติวัฒนาชายันนะครับซึ่งท่านเป็นคุณหญิงแม่ของคุณอสดาปกมนตรีภรรยาผมนะครับ
ครับ
เมื่อวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วล่าสุดเนี่ยนะครับ สมเด็จพระราชาธิบดีนะครับพร้อมด้วยเสด็จพระราชินีพระราชโอรสและพระราชธิดาทุกพระองค์เนี่ยนะครับได้เสด็จไปงานศพพระองค์นะครับได้ทรงประทับที่โรงแรมสันติยานาใต้จังหวัดพังงานะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินไปเป็นองค์ประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับที่เลโซโทเมื่อปี สี่สิบเก้า ด้วยครับ แล้วเนื่องจากพระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงพระราชทานโครงการพัฒนาเกษตรยั่งยืนให้กับประเทศเลโซโทให้ไปปรับใช้นะครับซึ่งได้ผลไปดีอย่างมากนะครับ ในแอฟริกาเนี่ยมีโครงการหลวงนะครับของของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยเอ่อมีไม่กี่โครงการเองครับแล้วที่เลโซโทเนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการที่อยู่ในแอฟริกาครับ
ครับ แล้วรายละเอียดการดำเนินโครงการโขนเยาวชนไทยไปแอฟริกาล่ะครับมีรายละเอียดอย่างไรครับท่านครับ
แล้ว ครับครับคืออย่างนี้ครับคือด้วยด้วยปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ทางราชอาณาจักรเลโซโทเนี่ยได้กำหนดให้เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองสมโภชราชอาณาจักรครบ สองร้อย ปีนะครับ ทางรัฐบาลของเลโซโทเนี่ยก็ได้จัดงานกิจกรรมต่างๆมากมายครับมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
แต่งานที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็ได้ถูกกำหนดไว้ในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับซึ่งตรงกับวันชาติของเลโซโทเขานะครับ ซึ่งงานนี้จะจัดที่สนามกีฬาแห่งชาติกลางกรุงมาเซลูซึ่งสนามนี้เป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดของเลโซโทเขานะครับซึ่งมีความจุประมาณ สองหมื่น คนนะครับ แล้วก็ในก็ในวันนั้นเนี่ยก็จะมีแขกมากมายนะครับเช่นนายกรัฐมนตรีแซมมาเตกานีเนี่ยนะครับแห่งเลโซโทนะครับรัฐมนตรีสมาชิกรัฐสภา คณะผู้แทนทูตกงสุลต่างประเทศตลอดจนข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะครับก็จะมาร่วมงานกัน โดยเฉพาะประชาชนเลโซโทนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าบาโซโทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะตื่นเต้นกับงานนี้มากๆครับก็จะเดินทางมาจากทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศเลยนะครับมามามาตั้งแต่เช้านะครับมารวมตัวกันที่สนามกีฬามาจับจองพื้นที่เพื่อที่จะมาชมนะครับมีร่วมมาร่วมโครงการนะครับมาชมการแสดงต่างๆและเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของงานนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยคืองานนี้นะครับมีแขกรับเชิญต่างชาติที่สำคัญนะครับก็ได้แก่สมเด็จพระราชาธิบดีนะครับแห่งเอสวาตินีนะครับแล้วก็ผู้นำประเทศประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีหรือผู้แทนจากประเทศต่างๆในแอฟริกานะครับมากกว่า
ค่ะ
สามสิบ ประเทศที่ตอบรับมาร่วมงานแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ งานงานวันนั้นเนี่ยนะครับสมเด็จพระราชาธิบดีได้ปีที่สามเนี่ย สมเด็จพระราชินีมาเสเนตเซเอโซแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เนี่ยจะเสด็จนะครับแล้วก็จะเป็นองค์ประธานเปิดงานนี้ด้วยครับ
ค่ะโอ้ถือ
วันนี้พอพอเขาเป็นงานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับทางสายกงสุลก็ได้คุยกันว่าเออเราควรจะมีของขวัญนะครับจากคนไทยเนี่ยนะครับมอบให้แก่คนบาโซโท
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ได้ ปรึกษาทางทางทางคุณนวัสดาปกมนตรีนะครับ ซึ่งเป็นรองกงสุลกิตติมศักดิ์อยู่นะครับเอ๊ะว่าเราจะทำยังไงกันดีเพราะว่าเราคิดว่า เราควรจะทำ อะไรที่ ที่ โชว์ซอฟต์พาวเวอร์ของเราที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวแอฟริกานะครับโดยเฉพาะชาวบาโซโท และที่สำคัญอย่างงานนี้เป็นงานใหญ่ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะโขนเนี่ยนะครับเออเป็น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 ศิลปะชั้นสูงของไทยที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมของไทยอย่างชัดเจนเลยนะครับพอมองปั๊บจะรู้เลยว่าแล้วก็แล้วก็เป็นของของประเทศไทย
ค่ะ
การแต่งกายเนี่ยสวยงามและเรื่องราวสนุกสนานและที่สำคัญเนี่ยครับก็ก็ก็คือว่าคนที่ฟังภาษาไม่ออกเนี่ยนะครับดูแล้วก็สนุกได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าไอ้โขนเนี่ยนะครับเอ่อควรจะนำโขนไปแอฟริกาแต่โขนอะไรดีโขนโขนโขนเยาวชนนะครับเพราะว่าเรามองว่า เอ่อเวทีนี้เป็นเวทีใหญ่นะครับก็จะมีคนชมมากมายนะครับแล้วก็จะเป็นเวทีที่ไม่ใช่แค่ระดับประเทศผมคิดว่าเป็นเวทีระดับภูมิภาคเลยเพราะว่าจะมีคนจากหลายประเทศในแอฟริกาเนี่ยมาชมการแสดงนี้นะครับเราก็คิดว่าควรจะให้โอกาสเยาวชนไทยได้มีโอกาสได้ไปแสดงนะครับกับเวทีใหญ่ๆขนาดนี้ครับ
ค่ะ เห็นว่ามีค่ะ
ก็เลยปรึกษา ครับ
เชิญค่ะเชิญต่อเลยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลย ครับครับก็เลยปรึกษาหารือกันนะครับก็เลยไปปรึกษาท่านอาจารย์ศาสตร์พรเปล่งพานิชนะครับซึ่งเด็กๆเขาเรียกว่าครูครูเฮกนะครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์นาฏศิลป์ประจำโรงเรียนจิตรลดานะครับแล้วก็ท่านอาจารย์สมชัยบุญเกิดนะครับท่านเป็นผู้ก่อตั้งชมรมเด็กไทยรักโขนนะครับซึ่งอาจารย์ทั้งสองเนี่ยท่านท่านก็ได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับ
ค่ะ แล้วก็มีการ เอ่อ ออดิชันนักแสดงรุ่นเยาว์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับพอเราเราได้คุยกันจบนะครับท่านอาจารย์เมื่อกลางปีเนี่ยครับท่านอาจารย์บอกว่าอย่างนี้เราต้องเปิดออดิชั่นมาก็ก็ได้เปิดเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจ ก็มีผู้สนใจมากตอนแรกเราก็เกรงนะครับเอ๊ะว่าไปไปไปแอฟริกาเด็กๆเนี่ยจะกล้าไปไหมนะครับเพราะว่าบางทีเอ่อ perception ของแอฟริกาเนี่ยในในบางครั้งเนี่ยก็ยังมีปัญหานะครับเช่นขณะนี้ก็มีปัญหาเรื่องของเอ่อเรื่องของโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับเราก็เลยคิดว่าเอออาจจะไม่มีเด็กมาสมัครหรือว่าอาจจะสมัครน้อยแต่คำตรงข้ามครับเด็กมาสมัครเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องทำการคัดเลือกนะครับสุดท้ายเลยนะครับเราเราคัดเลือกได้เยาวชนอายุระหว่าง สิบถึงสิบหก ปีนะครับจำนวน สิบสาม คนนะครับ จากหกโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็ก็มีทั้งโรงเรียนจิตรลดานะครับโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนรุ่งอรุณนะครับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนแม้กระทั่งโรงเรียนโรงเรียนนานาชาตินะครับแองโกลสิงคโปร์เนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีเด็กมาสมัครแล้วเราก็ได้คัดเลือกด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือโรงเรียนดรุณสิกขาลัยนะครับ
ค่ะ
คือ การแสดงนี้นะครับเราได้เลือกเอ่อโขนนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเรื่องรามเกียรติ์นะครับในตอนพระรามยกทัพนะครับสัพยุทธทศกัณฐ์นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติประวัติของพระราชาอันเปรียบได้กับราชวงศ์จักรีนะครับ ทางคณะทางทางทางคณะนักแสดงเนี่ยจะประกอบด้วยพระรามพระลักษณ์สุรินทร์ยักษ์ครบทุกก็ครบเลยครับจะเห็นทุกรูปแบบนะครับ จะเป็นการแสดงที่สวยงามต่อการสมพระเกียรตินะครับ โดยทศกัณฐ์เนี่ยได้รับบทโดยน้องมาโก้ศิลาวัฒนกุลนะครับซึ่งเป็นนักแสดงเยาวชนมากประสบการณ์นะครับหนุมานเนี่ยจะได้รับบทโดยเด็กหญิงแพรพินพิพัฒน์นะครับสวัสดิ์ นะครับเป็นแชมป์โลก wakeboard นะครับหญิงรุ่นต่ำกว่า
ครับ
สิบแปด ปีครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนี่คือชายามพวานเนี่ยครับคนถือธงเนี่ยนะครับจะรับบทโดยเด็กชายยศพัฒน์นะครับสุดแสวงนะครับที่เคยเล่นโขนถวายสมเด็จพระราชาธิบดี ในปีที่สามเนี่ยและพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยให้ทอดพระเนตรมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อคราวที่ท่านเสด็จพระดำเนินมาประเทศไทยในการส่วนพระองค์เมื่อต้นปีครับ
ค่ะ
ครับ ทราบว่าจะมีการแถลงข่าวขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับพรุ่งนี้เราวางแผนไว้ว่าเราจะแถลงข่าวที่โรงแรมอินเตอร์คอนนะครับที่เพลินจิตนะครับ นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับที่ห้อง President หนึ่งสองครับก็ขอเชิญท่านผู้สนใจนะครับแล้วก็ ท่าน สมพลแล้วก็ท่านพิยาพรนะครับ
ค่ะ
มาร่วมงานถ้าเกิดมีเวลานะครับ
ครับ ครับ วันนี้ทางรายการครับ ขอบคุณดรอภิชาติสุดแสวง กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ราชอาณาจักรเลโซโท ประจำประเทศไทยที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ